สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่ในงานเปิดตัว Redmi Note 13 Series นะครับ ครั้งนี้เขาจัดเต็มจัดหนักมาก ๆ เพราะว่ามาด้วยกันถึง ห้า รุ่นนะครับ มีตั้งแต่รุ่นตัว สิบสาม Pro Plus นะครับ Pro ธรรมดา แล้วก็มีตัวรุ่น Pro ที่เป็น สี่จี นะครับ แล้วก็มีโมเดล สิบสาม ธรรมดาทั้งรองรับ ห้าจี และรองรับ สี่จี นะครับ ในงานเนี่ยมีให้จับทุกตัวเลย เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับไปดูด้วยกันว่าแต่ละรุ่นมันมีความแตกต่างในเรื่องของดีไซน์เรื่องของสเปคมากน้อยแค่ไหนนะครับ มาตามมา และนี่นะครับก็คือ Redmi Note สิบสาม นะครับ ทั้งตัวที่เป็น สี่จี แล้วก็ตัว ห้าจี นะครับ ถ้าสัมผัสการจับถือแล้วเนี่ยน้ำหนักเนี่ยมีความใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีความแตกต่างกันเรื่องตรงโมดูลกล้อง เพราะว่าตัว สี่จี ธรรมดาเนี่ยโมดูลเขาจะเป็นแบบแปดเรียบๆไปเลยนะ จะนูนมาแค่ตรงเลนส์เท่านั้นนะครับ ขณะที่ตัว ห้าจี เนี่ยก็จะมีโมดูลกล้องที่ยกมาอีก step หนึ่งเล็กๆด้วยนะครับ สีที่เธอถือเนี่ยฝั่งนี้จะเป็นสีเขียว ไม่แน่ใจว่าชื่อสีว่าอะไรนะ เดี๋ยวขออิฟไว้ก่อนนะครับ แต่อีกฝั่งนึงจะเป็นสีขาวนะครับ Redmi Note สิบสาม โมเดล สี่จี นะครับ ต้องบอกว่าสเปคของเขาเนี่ยนะครับ ก่อนอื่นเลยแวะสีก่อนละกัน เพราะว่าสีเนี่ยจะเป็นสีเฉพาะรุ่นนะ ก็จะมีสีดำสีเขียวแล้วก็เป็นสีส้มๆนะครับสำหรับชิปของเขาเนี่ยใช้ Snapdragon หกแปดห้า ที่ตัว Redmi Note สิบสาม ห้าจี นะครับ สีที่วางจำหน่ายก็จะเป็นสีเฉพาะรุ่นเหมือนกัน จะมีสีเทานะครับ สีฟ้าแล้วก็สีดำ ตัวชิปเนี่ยใช้ Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์ ทำให้รองรับ ห้าจี ในโมเดลนี้ ส่วนอื่นๆนะครับถือว่าเหมือนกันแหละนะ ขนาดหน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว เป็นหน้าจอ AMOLED นะครับ ความละเอียด Full เอช ดี Plus หน้าจอเนี่ยดีไซน์มากับ Punch Hole Display นะ เจาะรูกล้องมาตรงกลางนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จ สามสิบสาม วัตต์นะครับ ตัวแรมให้เริ่มต้นมาที่ แปด กิกะไบต์นะครับ สามารถยืมได้อีก แปด กิก อันนี้ก็คือเป็นความเหมือนกันนะ ไปต่างกันตรงชิปเท่านั้นเอง มาถึงซีรีส์นะครับ Redmi Note สิบสาม Pro ครับ ก็มา สอง โมเดลเหมือนกันนะ มีโมเดล สี่จี แล้วก็โมเดล ห้าจี นะครับ ก็คือตรงด้านหลังของโอนี้เลยนะครับ ฝาหลังแตกต่างกันเหมือนเดิมนะ ตัว สิบสาม Pro ที่เป็นโมเดล สี่จี เนี่ย โมดูลกล้องนะครับ ก็จะไม่ได้ยกขึ้นมา ก็คือด้านซ้ายมือนี่เองนะครับ ก็จะมีเหมือนอารมณ์ประมาณว่าฝาหลังเนี่ยจะมีพื้นผิวนะครับที่สีแตกต่างกันนะ ตรงกล้องพอดี แต่ตัวด้านขวาเนี่ยโมดูลกล้องก็จะยกขึ้นมานะครับ เพราะว่าเป็นตัว ห้าจี แต่ตรงเลนส์หลักเนี่ยความละเอียดก็ยัง สองร้อย ล้านพิกเซลเท่ากัน อันนี้นะครับคือ Redmi Note สิบสาม Pro นะ สีที่ถืออยู่คือสีม่วงเนาะ ก็ดีไซน์ของเขาอย่างที่เห็นเลยมันเหลี่ยมแล้วนะ แต่เป็นเหลี่ยมที่ลบขอบมาแล้วแหละ ไม่ได้คมมากนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นตำแหน่งของ Audio Jack สามจุดห้า ลำโพง ไอ อาร์ Blaster นะครับ และด้านล่างก็จะมีลำโพงอีกตัวหนึ่งนั่นหมายความว่าตัวนี้เนี่ยเป็นลำโพงแบบสเตอริโอแล้ว และหน้าจอตัวนี้เนี่ยมากับดีไซน์ Punch Hole Display ก็คือเจาะรูกล้องตรงกลางมาแบบนี้ ซึ่งดีไซน์ร่วมสมัยดีโอชอบนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือดีไซน์คร่าวๆ สำหรับชิปประมวลผลของตัว Redmi Note สิบสาม Pro นะครับ โมเดล สี่จี เนี่ย Helio จี เก้าเก้า Ultra นะครับ ถามว่าแตกต่างจากตัว Redmi Note สิบสาม Pro ห้าจี ยังไงนะครับ จริงๆ เอาเริ่มตั้งแต่ดีไซน์ก่อนละกัน ตัวนี้เนี่ยดีไซน์ฝาหลังอย่างที่บอกไปว่ามีความแตกต่างกันส่วนอื่นๆเนี่ยมีความเหมือนกันเลยนะครับ ที่ไปต่างกันอีกเรื่องหนึ่งที่ชัดๆเลยก็คือเรื่องของหน้าจอตัว สิบสาม Pro ธรรมดาตัว สี่จี นะครับ หน้าจอเนี่ยจะเป็นความละเอียด Full เอช ดี Plus แต่ตัวนี้นะครับจะมีขยับความละเอียดขึ้นมานะครับเป็น หนึ่งจุดห้าเค นะครับเป็นหน้าจอ AMOLED นะ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ โอ๊ตดันชอบดีไซน์ของ Redmi Note สิบสาม Pro ห้าจี มากกว่า เพราะว่ามันดูพรีเมียมขึ้นมาเลยนะ ตรงเนี้ยดูดีมากโมเดลกล้องนะครับ และฝาหลังอ่ะมันจะมีการไล่เฉดนะ ดูเป็นแบบปริซึมมันดูแบบ ไล่โทนดีนะครับ สีที่วางจำหน่ายก็จะมี สาม สีเฉพาะนะครับ จริงๆ มีความใกล้เคียงกันทั้ง สอง โมเดลแหละ แต่มันจะเหลือบๆต่างกันนิดนึงนะครับ ตัว Redmi Note สิบสาม Pro ห้าจี นะครับ มากับชิป Snapdragon เจ็ด เอส Gen สอง นะครับ โอเคแหละทั้ง สอง โมเดลเนี่ยเริ่มต้น แรม แปด กิกะไบต์ แล้วก็สามารถเพิ่มแรมยืมได้อีก แปด กิกะไบต์ เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปจากรุ่นนี้นะ ให้ดูสีก่อนละกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ อันนี้คือ สาม สีจะเป็นสีประมาณนี้เลยนะครับ ตามสไตล์ตามบุคลิกได้เลย มาถึงรุ่นที่โอชอบที่สุดนะครับ เพราะว่าตัวนี้สีสวยนะ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยดูดีด้วย เพราะว่าเป็นรุ่นเดียวที่เป็นจอโค้งในซีรีส์ที่มาเปิดตัวในวันนี้ ห้า รุ่นนะครับ ตัวนี้คือ Redmi Note สิบสาม Pro Plus ห้าจี นั่นเองนะครับมาดูดีไซน์ใกล้ๆนิดนึงแล้วกัน เห็นไหมครับว่าด้านขอบขอบจอด้านข้างเนี่ยมัน slope ฝาหลังกับหน้าจอเข้าหากันนะครับ เป็น curve เล็กๆแหละ จริงๆไม่ได้ curve อะไรมากมายนะครับ แต่ว่าเป็น curve ที่กำลังสวยนะ ไม่ได้เวอร์เกิน แล้วก็เห็นไหมด้านบนดีไซน์ก็จะมีลำโพงนะครับ ไอ อาร์ Blaster แล้วก็ไมโครโฟนนะครับ ด้านล่างก็จะมีลำโพงอีกตัวหนึ่งถาดซิมนะครับ ขอบเครื่องเนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ basic ปกติทั่วไป แต่ว่าโมดูลกล้องนี่เขาจะมีการไล่แบบ ช่องต่างๆนะ <laughs> เป็นช่องกล้องนะครับแฟลชนะแฟลชมาแบบแปลกมากเลยเป็นแนวขีดแบบนี้ แล้วก็โลโก้ Redmi ตัว Redmi Note สิบสาม Pro Plus ตัวนี้นะครับมากับชิป Dimensity เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ Ultra ก็รองรับ ห้าจี เนอะแล้วก็ที่มีการเสริม ฟีเจอร์พิเศษขึ้นมาก็คือเรื่องความแข็งแรงทนทานนั่นเอง เริ่มจากกระจกหน้าจอก่อน Gorilla Glass Victus นะครับ แล้วก็เฟรมของเครื่องเนี่ยขึ้นรูปอลูมิเนียมขึ้นมา โดยที่ขอบมุมตรงนี้เนี่ยจะมีความทนแรงกระแทกได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นความพิเศษ ส่วนมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นนะครับ ตัว Pro Plus หรือก็แล้วก็ Pro ธรรมดานะครับ ก็รองรับ ไอ พี หกสิบแปด ขณะที่ตัวที่ล่างกว่านั้นเนี่ยจะเป็น ไอ พี ห้าสิบสี่ วันนี้เปิดตัวจุกๆนะครับ ห้า รุ่นแต่ว่าโมเดลที่ขายในประเทศไทยมาด้วยกัน สาม โมเดลนะครับ โอเคแหละที่วางอยู่ตรงนี้เนี่ยเราเห็นสเปคส่วนใหญ่จะเป็น แรม แปด กิกะไบต์ แต่ว่ารุ่นที่จำหน่ายจริงเนี่ยมีตัว แรม สิบสอง กิกะไบต์ด้วยกันนะครับ เริ่มกันที่ตัวท็อปสุดแล้วกันนะครับ Redmi Note สิบสาม Pro Plus ห้าจี ครับ สเปคแรก แรม แปด กิกะไบต์เนี่ยราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าขยับแรมขึ้นมาเป็น สิบสอง กิกะไบต์เนี่ยราคาจะเพิ่ม สองพัน บาทครับ เป็น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อีกโมเดลหนึ่งที่ขายในไทยนะครับก็คือ Redmi Note สิบสาม ห้าจี ครับ ตัวนี้เนี่ยราคา เจ็ดพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด กิกะไบต์ นะ ถ้าแรม สิบสอง จะเป็น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และสุดท้ายนะครับ ราคาเบาๆ ตัวนี้เป็นตัว Redmi Note สิบสาม โมเดล สี่จี ครับ ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม แปด กิกะไบต์ วันนี้เนี่ยก็เป็นเรียกน้ำย่อยเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วกันนะครับ รีวิวเดี๋ยวก็มีตามมาอย่างแน่นอนครับ แต่ว่าเป็นโมเดลไหนนั้นเนี่ยรอลุ้นอีกทีนึงว่าทางแบรนด์จะส่งตัวไหนมา แต่โอ๊ตอยากรีวิวตัว Pro Plus ห้าจี มากครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่มีความน่าสนใจเนาะเอาล่ะคลิปนี้เนี่ยก็มาเดินชิลๆนะครับ พามาดูบรรยากาศแล้วก็จับเครื่องจริงกัน หวังว่าน่าจะชอบกันนะครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ